สวัสดีครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นะ อาจจะช้าแต่ก็ยังไม่ออกนะ ออกพรุ่งนี้ นะครับ มาสรุปเลขท้าย2ตัวครับ คำเตือนให้รับชมเพื่อ อาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณานะครับ เลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเท่านั้น ที่ถูกกฎหมายเท่านั้นครับ อันนี้ผมจะพูดถึง3ตัวแล้วนะ นี่เรามาสรุปกันเลย2ตัวล่างก่อน น่าจะมีเลขคี่นะครับ เขียนสวยๆอย่างนี้ขอให้มาเด้อทุกคน นี่ หลักสิบ อยู่เล่มไหน ฮานอยกับลาวพัฒนาก็ไม่ได้ทำ <laughs> เริ่มพรุ่งนี้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะทุกท่านใครที่ตามอยู่3ตัวสรุปไปแล้วแหละ ไม่ต้องห่วง3ตัวสรุปไปแล้ว คีย์เวิร์ดหลายคนหลายท่านอยากดูเลขดับครับมาเขียนเด่นก่อนหลักสิบครับ เลข9ตัวเดียว หลักหน่วยเลข8กับเลข6ครับ ดูตัวรองครับ 1 2 4 7 8 0 5 3 <laughs> ไม่มีตัวเดียว ไม่มีแค่เลข6เอาละนะครับ <laughs> ดูตัวรอง 8 6 เนาะ 2 4 7 0 1 ประกบก่อน เด่น 98 96 มีแค่นี้ครับ งวดที่แล้วออกอะไร งวดที่แล้วออก 89 งวดนี้จะ 98 หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่เด่น 9 ครับ เด่น 9 มาดูตัวรองครับ ตัวรองนะ จะเอามาจากไหน เราต้องนำเลขดับ เพราะเลขดับงวดที่แล้วก็ดับอยู่ทุกตัว นี่ เห็นไหมครับ 89 ฟึบ นี่เห็นไหมอยู่หมดเลย ออก 98 นะครับ เอ้ย ออก 89 นะ อันนี้ก็ดับไป ดับอยู่ทุกตัว ฟึบ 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 งวดนี้กันครับ ตัวแรกครับ 0 นี่ครับ 0 นะครับ ตัวที่2ครับ <coughs> 8นะครับ แล้วก็ 8 คู่ดับตัวนี้ 80 08 88 แล้วก็รวม 00 ด้วยแหละครับ เห็นไหม ไม่มีเลข 9 มาดูหลักนี้กัน 49 งวดติดครับ สูตรที่ 3 นี่ดับหลักหน่วยครับ ปึ๊บ อยู่ทุกตัว ดับขาดตัวนี้ก็อยู่นะครับ มา จะเป็นงวดที่ 50 หรือไม่สำหรับสูตรนี้สูตรที่ 3 นะครับ จะเป็นงวดที่ 50 หรือเปล่า นะครับ ตัวแรกครับ 3 ครับ <coughs> 4เราก็ภาวนาอย่ามีอันนี้ด้วยเถิด นี่ครับ จะเป็นงวดที่ 50 หรือไม่สำหรับสูตรที่ 3 น่าคิดนะ3 4 2 ดับหลักหน่วย หลัก 10 0 กับ 8 ตัดออกนะมาดูตัวรองครับ18 16โอ้เลขวันครูอีก28 26 48ถ้าไม่เอา ผมจะตัดทิ้งเลยอันไหนที่ไม่มีเลขคี่ผมคิดว่าจะมีเลขคี่ครับง่ายๆเลย48 46ไม่ได้7 78ครับ76 58ครับ56 38ครับแล้วก็36มาดูตัวกันครับ ตัวกัน ตรงนี้17 10 11 27ครับ20ไม่เอาเอา21 47 40ไม่เอา41 77 70และ71 57 50 51 37ครับ30 31 <coughs> อันนี้ตัดเล็กแล้วนะ คู่ดับ 2 4 2 4 6 8 มันก็เป็นแต่เลขคู่หมด นะครับ ถ้าเราโชคดี อันนี้ก็ใช่นะ อย่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวนะ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมจะ พูดย้ำ ในส่วนของ3ตัวบนด้วยนะครับ ทันไม่ทันไม่รู้เลยครับ เต็มที่ นะ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะออกตัวไหนใช่ไหม นะครับ ขอให้ออกตัวที่เราทำแล้วกัน นี่ ผมคิดว่านะถ้าห่างแบบนี้ น่าจะมาหลักสิบ 0 1 3 5 7 9 หลักสิบหลักสิบ โอ้ใช่หมดเลยครับ มีโอกาสลุ้นทุกตัว นะครับ แต่ถ้าให้ลุ้นจริงๆ17อันนี้เป็นพวกเบิ้ลถ้าใครชอบเบิ้ลนะครับ 17 71 57 50 51 37 31นี่ครับตัวที่เด่นจะเป็นตัวนี้ ในเมื่อเลข9มันเป็นถ้า9มานะครับ ถ้าเลข9มาเนี่ย97ถ้ามาคู่นะ97 90 91 97กับ91มาแรงเอา90ไว้ท้ายถ้าเลข9มาอันนี้คือตัวที่ผมจะไล่ลำดับนี่เลย นี่ครับ90เอาไว้ท้าย97 91แล้วก็90มันเด่น3ตัวแต่เด่นจริงๆก็คือเรียงเลย97 91 90นะ90เอาไว้ท้าย นะครับ97 91 90 <coughs> ทีนี้17นี่ตัวจี๊ดจี๊ด17 71แล้วก็31นี่ครับ นี่ตัวจี๊ดเลย ตัวจี๊ดคือตัวที่2ดาวอะคิดดูเอาแล้วกันครับนี่ครับ นี่ครับมีแค่นี้ครับ3คู่นี้นะครับที่ผมชอบจัดๆเลย1771และก็31แค่นี้เลยพวกนี้เป็นตัวรองไปก็ได้นี่ ตัวกันตัวรองนะครับ ไอ้ที่เขียนข้างหน้านี่ตัวกันตัวรองนี้ก็คือตัวเผื่อไว้ ไม่ใช่เผื่อไว้ดิ ตามสเต็ปตามสูตรแต่ ผมพิจารณาแล้วครับ17 71 31พวกนี้เอามาเป็นตัวรองและพวกนี้เป็นตัวกัน เด่น9ตัวเดียวแต่ไม่แน่ นะครับนี่คือตัวเด่น7117แล้วก็3113แค่นี้นะครับแค่นี้ ทีนี้มาดู3ตัวครับตามที่ผมได้บอกจะทบทวนให้ นะ เป็นสรุปโค้งสุดท้าย ไปในตัว3ตัวครับแคปตามนี้ไม่อธิบายยืดยาว นะครับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นครับดูในโพสต์ชุมชนเดี๋ยวผมถ่ายเป็นรูปลงให้เขียนสรุปให้ แล้วก็เลขกำลังวันจะลงให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ครับ